สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับผัวแก้วเมียขวัญ
ผัวแก้วเมียขวัญ <laughs>
วันนี้ เมนูปลาค่ะ เหตุเกิดจากดู ติ๊กต็อก ค่ะวันนี้ค่ะพี่
อืม ติ๊กตอกเหรอครับ
เห็นเขาทำก้อยปลาค่ะ
ทำก้อยปลา
เขาว่าเขาลาบปลานะคะ แต่ว่า
อืม
น้องว่ามันเป็นก้อยมากกว่า
ใช่ไหม
น้องเห็นแล้วมันน่าทานมากเลยค่ะพี่
อืม แต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ดูนะ แต่อยากอยากอยากลองอยากเห็นอยู่
เออเดี๋ยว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 น้องจะทำให้ทานนะคะ
ทำเป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
โอเค
เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ
ไปเล
ก้อยปลานิลค่ะ
ย
ค่ะพี่ จากที่เราจะทำก้อยปลาใช่ไหมคะ
ครับ
จะได้อยู่สองเมนูนะคะวันนี้ก็คือค่ะ
อืมจริงเหรอ
ต้มยำหัวปลาด้วยนะคะพี่
อืม
จะ
ดีมากเลย
จะได้มีน้ำซุปร้อนๆไว้ซดนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะพี่
<laughs> ครับ
ไปดูกันเลย
ครับผม
ก่อนอื่นนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ
ครับ
จากนั้นนะคะเราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะพี่
ครับ
ก็มีข่า มีหอมแดง มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีพริกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่หัวปลาที่เราเตรียมไว้ต้มลงไปเลยค่ะ ในระหว่างนี้ไม่ต้องคนนะคะ มันจะคาวอะค่ะพี่ใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยนึงนะคะ
อ๋อ
ตามด้วยผงชูรสไปเลยค่ะ
อืม
ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยก็พอนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่เกลือลงไปแล้วค่ะพี่
อ๋อ ครับครับ
จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะพี่ หอมมากเลยใช่ไหมคะ
มะนาวนี่หอมจริงๆเลยนะครับ
มะนาวแป้นไงคะพี่
อ๋อ ครับ
ใส่ไปประมาณหนึ่งลูกนะคะ เราจะเพิ่มพริกป่นลงไปนะคะพี่ วันนี้เราจะเป็นสูตรพริกป่นนะคะ
อืม
จากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ
โอ้ใส่ลงไปตามไปเลยเหรอครับ
ค่ะ
อืมสีเขียวสดใส
สดใสไหมคะหอมด้วยเนาะคุณ
ครับ น่าทานมากๆเลย
ค่ะ ต้มหัวปลาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาหั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะคะพี่
อืม
หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนี่ยค่ะ
ผมเป็นชิ้นแบบนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างกับเกลืออีกทีนึงนะคะ เพื่อดับคาวค่ะ
โอ้
ใส่เกลือลงไปแล้วก็ขยำขยำค่ะ
คลุกเคล้า
ค่ะ คลุกเคล้า แล้วก็เราก็จะไปล้างเอาน้ำเกลือออกนะคะพี่
อืม
ช่วยดับคาวค่ะ
ครับ
ล้างทำความสะอาดกับเกลือเสร็จแล้วนะคะพี่ เราก็เอามาลวนเลยค่ะ
อ๋อ
ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ
แบบนี้นะครับ
แล้วก็ลวนให้เนื้อปลาสุกเลยค่ะ ลวกให้เนื้อปลาสุกแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เอา เนื้อปลาที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อยำเลย เครื่องของเราก็จะมี มีตะไคร้ มีหอมแดง มีพริกชี้ฟ้า มีกระเทียมซอยนะคะพี่ แล้วก็ผักชีฝรั่ง
ครับ
ผักชีต้นหอมค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย
ใส่ไปเลย
ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อปลาค่ะ
โอ้โฮทีเดียวเลยเหรอ?
เพราะว่าเนื้อปลาของเรามันก็เราต้มสุกมันก็เละเละอยู่แล้วค่ะพี่
อืม
ถ้าเราจะไม่ทำให้มันเละมันก็จะไม่สุกอีกนะคะ เดี๋ยวจะเป็นพยาธิค่ะ
ครับ
จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดเราปรุงเองได้นะคะ ข้าวคั่วค่ะพี่
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วลงไปให้หอมนะคะ
<chuckles>
จากนั้นก็ชูรสค่ะ
ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะพี่
ครับ อื้อฮือ
แล้วแต่เราจะชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ด ชอบเค็ม แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบอะค่ะ
ครับ
การทำอาหารนะคะ ไม่มีแบบว่าต้องใส่แบบให้มันเป๊ะๆๆแบบนั้นแบบนี้อะค่ะ แล้วแต่รสชาติที่เราชอบทานดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
แค่ให้พอรู้ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างก็พอแล้วนะคะ
ครับ
นั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ
เนื้อปลา เนื้อปลา
อืม หอมมาก
<chuckles>
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับ อย่าลืมนะครับ
ผัวแก้วเมียขวัญ Channel ค่ะ
ครับผม
จัดใส่จานกันเลยค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ <chuckles>
หอมใช่ไหม
ตักเร็วๆ
พ่อหอมมากใช่ไหม
<chuckles> ตักเร็ว ๆ
ผัดใจโว้ยๆนี่นะเจ้า
อืม
ผัดใจโว้ยๆภาคเหนือนี่ ภาคเหนือก็คือ รีบๆหน่อยหิวแล้ว
อืม
ผัดใจโว้ยๆหัวปลาค่ะ
<chuckles>
ซดน้ำร้อนๆให้มันโล่งคอ
วันนี้เรามี สอง อย่างเลยเนาะ
ค่ะ เราจะมาชิมกันดูค่ะว่า
<chuckles>
เมนูตาม ติ๊กต็อก มันจะอร่อยจริงไหมค่ะ
ครับ ชิมไว ๆ นะ จะได้ชิมมั่ง
ค่ะ มา
<chuckles>
อ่ะ ดูนี่ก่อน ชิมก้อยปลาก่อนนะคะ ชิมก่อนเด้อ โอ้โห คำใหญ่มาก อืม
เป็นไงครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นยังไงครับ ดูใกล้ ๆ
อืม
โอ้โฮ กรอบกรุบ โอ้โฮ
อร่อยมากเลยค่ะพี่
<chuckles> และอันนี้อีกอีกอย่างหนึ่งคือ
ตามไปด้วย ต้มหัวปลาค่ะ
นี่สีสันนะครับ
ซดน้ำร้อนๆนะคะ อืมเข้ากันมากเลยค่ะพี่
<laughs>
สุดยอดจริงๆค่ะ
ครับ
เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้เราก็ลากันไปด้วยเมนู ก้อยปลานิลค่ะ